เอาละครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ครั้งนี้ที่มีการกระจายไปในทุกจังหวัดของประเทศไทย จันทบุรีครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่พบผู้ป่วยรายใหม่แบบรายวันอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันครับอีกด้านหนึ่งการเร่งฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้า รวมทั้งประชาชนกลุ่มเสี่ยงตอนนี้นะครับก็ถือเป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ใช้ในการสกัดกั้นที่ทำควบคู่คู่ขนานกันเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด
ครับ
ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเองครับตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับมีการดำเนินการในรูปแบบไหนบ้าง ทีมงานของเราได้ติดต่อไปยังนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วสวัสดีครับท่านธีรพงศ์ตุนาคครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับผม
ครับตอนนี้การพบผู้ติดเชื้อโควิดในจันทบุรีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขณะนี้นะครับในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับเมื่อเช้านี้ สะสมทั้งหมดที่137รายนะครับคาดว่าวันนี้ก็จะมีเพิ่มอีกประมาณไม่ต่ำกว่า23รายครับก็คงสะสมประมาณ160รายครับทั้งหมด
ครับ
ผู้ติดโควิดระลอกใหม่ครับ
โอ้โห สถานการณ์แบบนี้เราถือว่า ค่อนข้าง รุนแรงไหมครับ
ก็จริงๆก็จะถือว่ารุนแรงก็รุนแรงครับในระลอก2ของจังหวัดจันทบุรีเราติดเชื้อ200รายนะครับ
ครับ
แต่ขณะนี้นะครับก็ผ่านไปประมาณ3สัปดาห์นะฮะเรามีติดเชื้อครั้งแรก5 เมษายนขณะนี้ก็3สัปดาห์ก็ติดเชื้อไป 106ครับก็คิดว่าเชื้อในรอบนี้ก็มีความรุนแรงค่อนข้างมากกว่าครั้งที่แล้วครับ
ครับ ครับ เราพอคาดการณ์ได้ไหมครับผล จากการติดเชื้อที่มีมากขึ้นกว่าระลอกก่อนเนี่ยมันเกิดจากทิศทางไหนครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเชื้อที่สามารถที่จะติดต่อกันได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนไข้ที่ติดเชื้อก็การที่รุนแรงมากกว่าเดิมสามารถที่จะติดต่อไปยังผู้ใกล้ชิดได้รวดเร็วแล้วก็ได้มากกว่า
ครับ
ครับ
เรื่องของการฉีดวัคซีนตอนนี้ก็ทำควบคู่กัน
ใช่ครับผมท่านผอครับ
ใช่ครับ
ครับผมท่านผอครับอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของจังหวัดจันทบุรีเราเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับสำหรับจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับก็ได้รับวัคซีนมา2ครั้งนะครับได้มา 12,804 โดสนะ ซึ่งตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด 6,420 คนนะฮะ
ครับ
ซึ่งทั้ง 6,420 คนเราฉีดไปเข็มแรกทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เราเริ่มฉีดเข็ม2ในกลุ่มแรกที่เราฉีด 2,500 คนก็จะฉีดให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ครับเป็นเข็ม2แล้วครับ
แล้ววันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับท่านผอครับสำหรับการฉีดเข็มที่2วันนี้
วันนี้เรานัดเป้าหมายมาทั้งหมด 400 รายครับก็การฉีดก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับเพราะเราเคยทดลองระบบของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเราแล้วนะครับเราสามารถฉีดได้วันหนึ่ง
ครับ
1,300 คนก็เคยฉีดมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้มีเป้าหมายฉีด 400 คนที่เรา สามารถฉีดได้สบาย
ครับ ที่ผ่านมาการฉีดวัคซีนเกิดผลข้างเคียงยังไงบ้างไหมครับท่านผอ.
ก็ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเองนะครับเราก็ได้รับเก็บข้อมูลนะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ พบว่าผลข้างเคียงภายใน30นาทีแรกหลังจาก
ครับ
ฉีดเราพบประมาณ 5% เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีอาการในเรื่องของปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะและมีผื่นคันมีเวียนศีรษะซึ่งอาการทั้งหมดเป็นอาการที่ไม่รุนแรงก็สามารถหายได้ภายใน 24-48 ชั่วโมงครับ
ครับ
ในส่วนของผลข้างเคียงหลังจาก1วันนะฮะที่ฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการเรื่องของการปวดบริเวณฉีดมีไข้มีคลื่นไส้อาเจียน พบได้มากขึ้นเพิ่มประมาณสัก 10% นะฮะก็เป็นอาการที่ไม่รุนแรงครับก็สามารถหายเองได้ครับ
แล้วสำหรับการฉีดวัคซีนครับท่านผอ.อยากทราบว่าหลังจากนี้เนี่ยเรามีการวางแผนการฉีดยังไงครับแล้วก็ประชาชนเองเนี่ยจะสามารถเข้าถึงวัคซีนได้เมื่อไหร่ครับสำหรับประชาชนชาวจันทบุรี
ครับในรอบของประชาชนนะครับก็จะมีการให้ลงทะเบียนพร้อมนะครับแต่วันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มฉีดในเดือนมิถุนายนครับซึ่ง ครั้งนี้จะมามากนะฮะจะมาถึง6ล้านโดสครับเพราะฉะนั้นก็เราคงต้องติดตามดูอีกทีว่าจะมาที่จังหวัดจันทบุรีเราแต่อย่างไรก็ตามเราเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของ9โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งโรงพยาบาลอำเภอทุกอำเภอครับพร้อมการฉีดครับเราได้เตรียมข้อมูลแล้วก็ได้เตรียมสถานที่อุปกรณ์ทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วล็อตใหม่ครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับท่านผู้อำนวยการครับ1มิถุนายนนี้จะเริ่มฉีดเนี่ยเป็นตัว ซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาครับและสำหรับกลุ่มไหนครับ
จะเป็นแอสตราเซเนกาครับ
ครับ
ครับ
เฉพาะกลุ่มครับ
ครับก็เป็นกลุ่ม ประชาชนทั่วไปแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีโรคประจำตัวนะฮะรวมทั้ง ด่านหน้ากลุ่มเศรษฐกิจรวมทั้งกลุ่มบุคลากรที่ยังลงมือเตรียมได้ฉีดครับก็สามารถฉีดได้
จำกัดอายุที่ว่าต้อง60 ปีขึ้นไปไหมครับสำหรับ1มิถุนายนนี้ครับ
ก็ในส่วนของแอสตราเซเนกาก็มีข้อจำกัดตรงอายุนะครับว่าจะต้อง60 ปีขึ้นไปครับผม
โอ้ครับ ครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยมีกระแสเยอะมากครับที่ว่าไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิดในจันทร์เนี่ยไปงานนั้นงานนี้ทีนี้ถ้า ผู้ที่ไปร่วมงานนั้นด้วยเนี่ยตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็กังวล
ครับ
จะไปตรวจทั้งหมดเลย เหมาะสมไหมครับ
ก็ผมคิดว่าถ้าท่านไม่มั่นใจท่านอาจจะโทรมาปรึกษาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านได้สัมผัสโดยตรงถือว่าท่านเป็นผู้ที่เสี่ยงสูงครับเช่นว่าท่านได้ไปพูดคุยกับคนที่มีเชื้อนะครับที่ไม่ได้ใส่แมสหรือว่าไปกับผู้ติดเชื้อในสถานที่อับอากาศนะครับที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกตรงนี้ถือว่าเป็นท่านผู้ที่มีความเสี่ยงสูงท่านต้องมาทันทีเลยนะครับ
ครับ
สามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
แต่ไม่จำเป็นว่าผู้ที่ไปร่วมงานนั้นเนี่ยจะต้องไปตรวจทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับก็จะแบ่งออกเป็นผู้เสี่ยงสูงกับผู้เสี่ยงต่ำนะครับก็ถ้าแน่ใจท่านสามารถมาขอรับคำปรึกษาที่เจ้าหน้าที่เราได้ครับเจ้าหน้าที่เรากลั่นกรองให้ว่าท่านมีความเสี่ยงสูงว่า
อืม
เพราะถ้าเสี่ยงสูงปั๊บนะฮะถึงแม้ว่าท่านจะตรวจแล้วพบว่าไม่ติดเชื้อท่านจะต้องกักตัวเอง4วันครับ
ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าตรวจไม่พบเชื้อก็ตามแต่ถ้าเกิดเสี่ยงต่ำนะครับถ้าตรวจครั้งแรกแล้วผลเป็นเนกาทีฟนะครับท่านก็อาจจะสามารถ ทำงานได้ในระดับหนึ่งครับที่ว่าไม่ต้องยุ่งกับมากมายที่เราจะมีข้อแนะนำไปก็เราจะมีการเรียกว่าคัดกรองในส่วนนี้ให้
ครับ สายด่วนโทรปรึกษาเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบมีเบอร์2เบอร์หรือเปล่าครับเราเพียงพอไหมเราสามารถเพิ่มเบอร์มากกว่านี้ได้ไหมครับท่านผู้อำนวยการครับ
ก็จริงๆมันจะมีสายด่วนของกระทรวงสาธารณสุขของกรมควบคุมโรคแล้ว1422ในส่วนของ พระปกเกล้าเองพระปกเกล้าเองเราก็จะมีทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการนะครับในเวลาราชการก็เป็นเบอร์ 039319690นะครับกับเบอร์ 039319695นะครับขณะนี้ยังถือว่าพอเพียงนะครับ
อ๋อพอเพียงครับ
ก็ จะมาโทรมาที่ประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลก็ได้ก็จะมีเบอร์ท่านรู้อยู่แล้ว
ครับ
จะมาที่61699ก็ได้ แล้วนอกเวลาก็จะเบอร์มือถือให้ด้วยครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ท่านผอ.ครับถ้าหากหลังจากนี้เนี่ยนะครับมีผู้ที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงสูงหรือว่าผู้ที่ได้รับเชื้อเนี่ยมาตรวจเป็นจำนวนมากขึ้นเนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลเองเรามีแผนรองรับเพียงพอไหมครับหรือว่า อย่างไรบ้างครับในเรื่องของการรองรับตรงนี้
ครับก็เราได้จัดพื้นที่ในหลายส่วนที่จะรองรับนะครับก็ทั้งภายนอกโรงพยาบาลแล้วก็ภายในโรงพยาบาลนะครับภายในโรงพยาบาลแล้วก็จัดสำหรับรับตรวจโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าเกิดท่านจะได้รับความสะดวกจริงๆถ้าท่านมาเป็นกลุ่มก้อนนะครับสามารถประสานงานกับเราได้เราจะไปตรวจให้ท่านที่โดยท่านไม่ต้องมาโรงพยาบาล
ครับ
นะครับที่ทำให้ท่านได้รับความสะดวกมากขึ้น
ใน ครับและในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์กับอุปกรณ์ทางการแพทย์ตอนนี้เรามีเพียงพอไหมครับที่จะรองรับตรงนี้
ก็ขณะนี้ถือว่าเพียงพอนะครับว่าจริงๆในส่วนของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเองเรามีบุคลากร 2,600 คนนะครับ
อืม
เรามีเตียงที่จะรองรับในจังหวัดจันทบุรีทั้งหมด 333 เตียงนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเตียงขนาดนี้เรามีเพียงพอนะครับแล้วก็คนไข้ก็จะต้องอยู่ประมาณ 14 วันนะครับคิดว่าขณะนี้ถ้าคนไข้มาในระดับประมาณสัก 10-20 คนณขณะนี้เราคิดว่าเราสามารถรองรับการดูแลของผู้ป่วยในจังหวัดจันทบุรีได้ครับ
ครับ
ครับครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านฝากถึงการปฏิบัติตัวของทั้งประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงรวมถึงประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยครับ
ครับยังไงก็ตามนะครับท่านก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับเรื่องของ CMHTP นะครับก็คือว่าเว้นระยะห่างนะการใส่แมสนะต้องใส่ตลอดเวลานะครับการล้างมือการเช็คอุณหภูมิเช็คอาการของท่านว่าท่านมีไข้มีไอมีหอบหรือไม่นะครับรวมทั้งท่านก็ต้องไปสแกนไทยชนะดูนะครับว่าท่านอยู่ในจุดที่เสี่ยงหรือไม่นะครับโดยเฉพาะว่าถ้าท่านมีอาการนะฮะท่านต้องรีบโทรมาแจ้งพวกเรานะครับว่าท่านมีอาการอะไรบ้างนะครับเราจะได้ประเมินให้ท่านว่าท่านต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะฮะอันดับแรกนะฮะถ้าท่านไปสถานที่เสี่ยงมาแล้วท่านมีอาการไข้ไอน้ำมูกนะฮะท่านอาจจะต้องแยกตัวเองกักตัวเองออกมานะครับสวมหน้ากากตลอดเวลางดทำกิจกรรมกับครอบครัวกับผู้ร่วมงานนะครับแล้วก็รีบ โทรประสานกับที่โรงพยาบาลเราจะให้คำแนะนำได้ครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยฮะเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ครับ ใช่ฮะ ครับ
ตรวจสอบเราเองก่อนตั้งสติแล้วดูว่าเราใกล้ชิดเป็นกลุ่มเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะครับจากนั้นค่อยโทรปรึกษานายแพทย์หรือว่าโทรปรึกษาตามหมายเลขที่ได้เป็นสู้นี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับเขาจะมีวิธี
ก่อนที่จะไป ตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลเพราะจุดนั้นเนี่ยถือว่าเสี่ยงเหมือนกันเพราะเราจะไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีเชื้อจริงๆครับ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ ผู้ที่ ครับ